ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและท้องฟ้าสีคราม วินและวิวเป็นคู่รักที่ใครๆต่างอิจฉา ทั้งสองพบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นพวกเขาเป็นเพียงเพื่อนร่วมกลุ่มที่คุยกันถูกคอ เพราะมีความฝันและเป้าหมายคล้ายๆกัน วินเป็นลูกคนเล็กที่โตมากับความคาดหวังเล็กน้อยจากครอบครัว ในขณะที่วิวลูกคนโตของบ้าน ต้องรับผิดชอบทุกอย่างตั้งแต่เล็ก ความต่างนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งความรักและความขัดแย้ง หลังเรียนจบและเริ่มทำงาน ชีวิตคู่ของวินและวิวเต็มไปด้วยปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้ม พวกเขาทะเลาะกันบ่อยในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่กินข้าวหรือแผนการใช้ชีวิตในอนาคต แม้จะรักกันแต่ทั้งคู่ต่างมีอีโก้ที่ไม่ยอมลดให้กัน วิวมักเป็นฝ่ายยอมทุกครั้งแต่ในใจลึกๆเธอรู้สึกเหนื่อย วันหนึ่งในวันครบรอบ2 ปีที่ทั้งสองคบกัน วิวตื่นขึ้นมาแต่เช้า ออกไปซื้อเค้กช็อกโกแลตที่วินชอบ เธอตั้งใจจัดโต๊ะอาหารในห้องนั่งเล่นให้สวยที่สุด แจกันดอกกุหลาบสีขาวตั้งอยู่ข้างๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้ผสมกับแสงแดดอ่อนๆ ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเย็น วินก็ยังไม่กลับบ้านวิวเริ่มรู้สึกใจหาย จนกระทั่งโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น วิวฉันติดงานนิดหน่อยคืนนี้คงไม่ได้ไปเจอเธอแล้วนะ วินพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ แต่วินวันนี้มันวันอะไร วิวถามด้วยความหวังเล็กๆ ก็วันธรรมดาไงวิว คำตอบของวินเหมือนดาบที่ทิ่มแทงหัวใจของเธอ วินไม่ได้กลับบ้านในคืนนั้น เขาไปนั่งดื่มกับเพื่อนสนิทที่ผับกลางเมือง ผับนั้นเต็มไปด้วยแสงสีและเสียงเพลงที่ดังจนกลบความคิดในหัวของวิน แต่ไม่สามารถกลบความรู้สึกผิดในใจได้ นายเคยคิดไหมว่าวิวอาจจะอยากให้นายใส่ใจเธอบ้าง เอกเพื่อนสนิทของเขาถามขึ้น ฉันก็พยายามแล้วแต่เธอทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นเอง วินตอบพลางถอนหายใจ ในขณะเดียวกัน วิวที่อยู่บ้านลำพัง นั่งมองเค้กที่ยังไม่ได้จุดเทียน น้ำตาหยดลงบนจานเบาๆ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความสุดท้ายด้วยมือที่สั่น ขอบคุณสำหรับทุกอย่างแต่ลาก่อนนะ วินได้รับข้อความนั้นในช่วงดึก เขาอ่านมันซ้ำๆด้วยหัวใจที่เหมือนจะหยุดเต้น เขารีบออกจากผับขับรถกลับบ้านด้วยความเร็วสูงจนแทบไม่ได้มองถนน เมื่อมาถึงบ้าน เขาเปิดประตูเข้าไปเจอวิวที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ข้างๆมีขวดยาเปล่าวางอยู่ วินอุ้มวิวขึ้นมาในอ้อมแขน พร้อมโทรหารถพยาบาล เขาพูดซ้ำๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ วิวอย่าทำแบบนี้ผมขอโทษ ณ โรงพยาบาล วิวนอนอยู่บนเตียงสีขาวในห้องพักผู้ป่วยที่เงียบสงบ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ วินนั่งอยู่ข้างเตียง มือของเขากุมมือวิวไว้แน่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ เมื่อวิวฟื้นขึ้นมาและเห็นวินนั่งอยู่ข้างๆเธอน้ำตาไหลทันที วิวฉันขอโทษจริงๆ วินพูดพลางน้ำตาคลอ ผมไม่น่าปล่อยให้เรื่องมันมาถึงจุดนี้ วิวมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเจ็บปวดและอ่อนล้า ฉันก็ขอโทษที่ไม่เคยบอกเธอตรงๆว่าฉันรู้สึกยังไง วินจับมือวิวแน่นขึ้น เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อีกผมสัญญา ข้อคิดจากเรื่องนี้ การสื่อสารในชีวิตคู่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้ปัญหาค้างคา การพูดคุยกันด้วยความจริงใจช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น การลดอีโก้เพื่อความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีคือการยอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน อย่ามองข้ามสุขภาพจิต คนใกล้ตัวอาจเผชิญกับปัญหาที่เรามองไม่เห็น จงใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เพราะความรักคือการเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการร่วมมือแก้ไขปัญหา ปลายทางของหัวใจคือการเข้าใจกัน และยอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน ความรักของวินและวิวอาจเริ่มต้นจากความไม่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาเลือกที่จะเดินต่อไปด้วยกันในเส้นทางที่เปลี่ยนแปลงจากความผิดพลาดเป็นบทเรียนใหม่